สวัสดีครับ เชฟเกาะจากบ้านคนกับข้าวครับ มื้อนี้ มาชวนพ่อแม่พี่น้องผมเฮ็ดกับข้าวเป็นเมนูบ้านๆเมนูอีสานบ้านเราเนาะครับผม เป็นเมนูง่ายๆ เป็นเมนูประจำบ้านก็ว่าได้ครับผม ป่นปลาค่อ กับส้มผักเสี้ยนครับ เอามาลงมือเฮ็ดกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเรา นำหม้อ ใส่น้ำค้างไฟใส่เกลือลงไปจักหน่อยครับผม ใส่ผักอีตู่ลงไปนำจักยอดสองยอด เพื่อเพิ่มกลิ่น หอม จากนั้น เราใส่น้ำ ปลาแดกหรือว่าน้ำปลาร้านัวๆเราลงไปครับผม ตามพอสมควร ให้มันกลมกล่อมให้มันพอดีกับน้ำที่เราเติมลงไปเนาะครับผม เราก็ค้างน้ำไปเรื่อยๆรอจนน้ำกำลังสิเริ่มเดือดนี่แหละครับพี่น้อง เราก็ ใส่ปลาค่อเนาะครับผมซึ่ง มื้อนี้เป็นปลาตัวย่อมๆตัวกำลังงาม เราก็ขอดเกล็ดออกเรียบร้อยเราก็นำลงไปต้มครับผมปิดฝาไว้ ต้มจนกว่ามันเปื่อยพู้นล่ะครับผมบ่ได้กำหนดเวลาที่แน่นอนเนาะครับผม จากนั้นเราก็ พลิกเอาข้าง อีกข้างหนึ่งมันลงเนาะครับผม เพื่อให้มันสุกทั่วถึง ตอนนี้ปลาเราก็ เริ่มสิสุกแล้วครับ หอมน้ำปลาแดก ฮ่วยฮ่วยไปห้าบ้านแปดบ้านอีกแล้วครับผม จากนั้นเราปิดไฟครับผม ตักขึ้น ใส่ ภาชนะ เพื่อให้มันเย็นเนาะครับผมเวลาเราไปแกะ มันจะบ่ได้ร้อนมือ ครับผมปลาเราก็ได้มาแล้วสุก งามกำลังพอดีครับผมเราก็แกะเอาแต่เนื้อมันประมาณนี้เนาะครับผม ส่วนพริก หอมแดง กระเทียมเราก็ คั่วไว้เรียบร้อยอันนี้คือน้ำต้มปลาร้าน้ำต้มปลาแดกเรา พร้อมด้วย หอมเราก็ซอยไว้เรียบร้อย เอามาลงมือเฮ็ดกันเลยครับ ความเผ็ดก็แล้วแต่เรามักเลยเด้อครับผมเราก็เอาพริกกระเทียม หอมแดงที่เราคั่วหรือว่าเราจี่แล้วเรียบร้อย เอามาตำครับผม ตำพอให้มันแหลกนี่แหละครับผมบ่ต้องถึงกับละเอียดนะครับผมจากนั้น ใส่เนื้อปลาลงไปครับ เนื้อปลาที่เราแกะไว้เรียบร้อยแกะเอากระดูกแกะเอาก้างมันออก เราก็จะตำส่วนผสมทั้งเบิดให้มันเข้ากันครับผม ให้เนื้อมันเนียนเข้ากันเนาะครับ มันก็จะได้มาประมาณนี้ครับผม ตอนนี้เนื้อปลา กับพริกเราก็ เข้ากันดีแล้วนะครับผม จากนั้นเรา ใส่น้ำต้มปลาร้าเรากับน้ำเราต้มปลาเมื่อ สักครู่หั้นล่ะครับผม ใส่ลงไปตามความชอบได้เลยครับผม ผู้ใดมัก น้อย มักน้ำขลุกขลิก มักป่นข้นๆก็บ่ต้องใส่หลายเนาะครับผม ถ้าผู้ใด แต่ก่อน ถ้าเรือนใดมีลูกหลายคนก็ สิใส่น้ำหลายจักหน่อยเนาะครับผม เว้าพื้นว่าก็ จนเหลียวเห็น คือเรือนพู้นล่ะครับผม เราก็คนส่วนผสม ให้มันเข้ากันครับผม ก็ได้มาประมาณนี้แล้ว เราชิมรสเบิ่งก่อนครับผมว่าเราต้มน้ำปลาร้าที่เราใส่เกลือลงไปจักหน่อยมันพอดีหรือยัง มันเค็มหรือมันจางส่ำใด จากนั้นเราใส่ ผงนัวเมชูลงจักหน่อยครับผม ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อครับ มันยังจางอยู่รสชาติยังบ่ได้ยังบ่ถูกใจ เติมน้ำปลาลงไปอีกครับ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมทั้งเบิดให้มันเข้ากันอีกเทื่อหนึ่งครับ ความเข้มข้นหรือว่า น้ำมันเราก็แล้วแต่ มักน้อยมักหลายเนาะครับผู้ใดมักข้นก็เอาประมาณนี้ครับผม ผู้ใดมีลูกหลายคนหรือว่ากินกันหลายคนก็ใส่น้ำลงไปอีกครับผม ตอนนี้ ป่นปลาค่อเราก็เรียบร้อยแล้ว พร้อมสิเอาข้าวเหนียวคุ้ยแล้วครับ จากนั้นเราก็ตักใส่ถ้วยได้เลยครับผม ใส่ถ้วย ที่เราสิเสิร์ฟ เราจะโรยด้วย ต้นหอมนะครับ ที่เราหั่นซอยไว้ว่างหั้น ป่นปลาเรา ก็ เสร็จเรียบร้อย พร้อมสิเสิร์ฟแล้ว มากินมาแซ่บนำบ้านคนกับข้าวนำเชฟกอเด้อครับพี่น้องผม เมนูนี้กินยามใดก็คิดฮอดบ้าน เฮาครับผม ป่นปลาก็ต้องกินยามนี้ครับยามปลามันเนาะครับผม ในช่วงนี้ ข้าวใหม่ปลามันกินแซ่บๆครับผม บ่ว่า สิเป็น ป่นปลาหรือว่าสิเป็นหนูนาอีกะปูกะแซ่บครับยามนี้ ป่นปลาพร้อมด้วยส้มผักเสี้ยนเฮากะ พร้อมสิเสิร์ฟแล้วครับ